อาเพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของยายนง วันจันทร์ที่ 10 วันจันทร์ที่ 10 มกราคม 2568 ของยายนงมือวันศุกร์เข้า00พี่น้องเป็นไงพี่น้องโชคหมานกันกับยายนงบ่น้อพี่น้องเอ้ย เลขของยายนงเข้า00เด้อพี่น้องเด้อ ที่นี่เราก็มาตามกันต่อพี่น้อง วันจันทร์ที่ 10วันศุกร์ที่ 7ก็เข้า00เนาะพี่น้องเนาะของยายนงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เสียงก็สิดังแน่ได้อพี่น้องเด้อเป็นอยู่เฮียนกระดังเสียงไก่เสียงกาคือเก่า บัดนี้มานอกสถานที่มานครพนมเนาะพี่น้องเนาะ มา เป็นงานประจำปี พระธาตุพนมเนาะพี่น้องเนาะงานประจำปีเก้ามื้อเก้าคืนพี่น้องพี่น้องพวกเราก็สิไปจบอยู่วันที่ 13พุ่นละพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ หน้าโรงแรมเนาะพี่น้องเนาะอยู่โรงแรมอยู่หม่องนี่ละนี่ละนี่ละโรงแรม นครพนมเพิ่น นี่แหละพี่น้อง หม่องพักหม่องเซาหม่องนั่งเล่นเพิ่นเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่กว้างขวางดีโรงแรมเพิ่นก็เลย นี่แต่รถตู้รถทัวร์เนาะพี่น้องหลาย มีแต่รถตู้รถทัวร์หลาย อ่ะพี่น้องมาเบิ่ง ลาวพัฒนา ลาวพัฒนามื้อวันศุกร์กันออก00กับ55เด้อพี่น้องเด้อเลขเป่าเลขเบิ้ลแม่นเพิ่นไปเฮ็ดไปหมุนจังไดเนาะพี่น้อง จังไดจังไปเป่าทั้งบนทั้งล่าง00 55บัดว่าโอ้ แต่ว่าของยายนงก็ยังพาเราอยู่ที่พี่น้องยังเข้าเสยล่ะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักบ่เข้าของยายนงเข้าเสย เข้า00เสยล่ะ เดี๋ยวได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแป๊บหนึง เอ้า เอาใส่ละคือเห็นคือยังนั่นอยู่ มาเบิ่งกันพี่น้อง ถอดยาก วันจันทร์ที่ 10 ลาวพัฒนายายนง เด่น เด่นบนล่างมี 2 9 5อันนี้เด่นบนล่าง เด่นบนล่าง2 9 5บาทนี้เลขวิน เข้ามาจับมาหมุนใส่กันได้คือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้องก็บ่ว่าเนาะเพราะว่าเขียนตามเพิ่น8 1 7 6 4เลขวินพี่น้อง เลขวิน ที่ไหนมาเบิ่งเลขจับคู่กัน 28 25 29 รถทั่วไปอีกละ รถทั่วออกอีกละพี่น้องคน28 25 29 FC ที่ว่าให้ซะ ที่ให้เลขให้เบิ่งรถทั่ว58 98ตัวนี้ก็ขยันดีๆพี่น้อง98 89ขยันดี95 2 2 4 2 1ตัวกันได้พี่น้องตัวกัน ตัวกัน 2 2 5 0อันนี้ตัวกัน ที่ไหนมาเบิ่งตัวเพิ่นเน้นตัวเพิ่นวงกลม เพิ่นเน้นในที่28 58พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ 29และ21 4คู่พี่น้อง8คู่เน้น4คู่ตัวกันอีก2ตัว2หาง ถือว่าบ่หลายปานใดหรอกพี่น้องบ่หลายบ่หลาย พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่10ของยายนงเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเด่นบนล่างเพิ่นนี่295ส่วนเลขวิ่นของเพิ่นนี่เฮาก็มาหมุนมาวิ่นนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็วิ่นเอาหมุนเอา คันบ่มักเพิ่นจับคู่81764เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นจับคู่ให้ก็28 25 29 58 98 95แล้วก็24 21ตกกันนี่คือ22แล้วก็50เพิ่นเน้นให้4คู่ แม่นบ่ เอายังขาดอีกตัวหนึ่งเพิ่นเน้นให้5คู่ เพิ่นเน้น5คู่21 29 58เอาแม่น วงกลมผิดบ่ โอ้ ส่วนเลขกันเพิ่นวงกลมให้22เนาะพี่น้องอันนี้ตัวกันนี่ตัวกันนี่ เพิ่นกันตัวกันเพิ่นก็เน้นให้ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางนี่ หรือแคปเอาลายมือของยายนงก็ได้นี่พี่น้องนี่แหละของยายนงเด้อพี่น้องเด้อ ของยายนงเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางขอบคุณยายนงครับผม ขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุขสุขคน รวยๆเฮงๆปังๆกัน วันจันทร์ที่10เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยได้พี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม